กลุ่มสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือและเครือข่ายออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาการครอบครองที่ดินทำกินอย่างเป็นธรรมนะครับจนเมื่อวานนี้ได้มีการหารือกับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนติดตามจากรายงานทีมข่าวพลเมืองครับ
แม้จะถูกระงับไม่ให้เดินเพื่อรณรงค์กิจกรรมก้าวแรกเพื่อการปฏิรูปที่ดินไปเมื่อหลายวันก่อน แต่วันนี้ดิเรก กองเงิน และตัวแทนผู้ที่ประสบปัญหาที่ดินทำกินอย่างไม่เป็นธรรม ยังเดินเท้าเปล่าจากอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย จุดหมายปลายทางคือศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ตามนัดหมายกับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อเจรจาแนวทางแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน
ถ้าความเป็นธรรมบ่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าประชุมครั้งนี้จะใช้งบประมาณไปเท่าใดก็ตามมันก็บ่คุ้มค่าชาวบ้านที่ตั้งหน้าตั้งตาเอาปัญหามาเพื่อเอามาสู่การแก้ไขในผู้มีอำนาจมันก็บ่สามารถแก้ไขได้ อันนี้คือเป้าหมายจุดประสงค์เฮาเฮาบ่ได้เอาเกินเฮาได้เสนอไปแล้วต้องเอาของเฮาพิจารณาดูร่วมแล้วมีข้อตกลงร่วมกัน นั่นคือความผาสุกจะเกิดขึ้นนั่นคือคืนความสุขให้กับประชาชน แต่ถ้าเอาตามคำสั่งหรือว่ากฎหมายเนี่ยประชาชนมันแทบอยู่บ่ได้หรอก นั่นคือความเดือดร้อนของชาวบ้านของประชาชน
การหาแนวทางแก้ไข เริ่มจากสถานการณ์เร่งด่วน อันเป็นผลพวงจากแผนแม่บททวงคืนผืนป่า และคำสั่งคสช.ฉบับที่ หกสิบสี่ และ หกสิบหก ที่ทำให้ชาวบ้านหลายพื้นที่ ที่ทำกินในพื้นที่มานานหลายสิบปี ได้รับผลกระทบด้วยมาตรการที่เข้มข้นรุนแรง
คือแปลงเนี่ยติดกับคนพื้นราบ แล้วก็ผู้นำก็เป็นคนพื้นราบเนาะแต่ว่าคนพื้นราบเนี่ยไม่โดนนะคะโดนแต่พี่น้องลีซู แล้วก็โดนเยอะอะค่ะแล้วก่อนที่เขาจะไปถางหรือว่าไปตัดฟันเข้าไร่เนี่ยชาวบ้านก็มีการขออ้อนวอนเนี่ยก็คือเขาบอกว่ากราบเลยแต่ว่าเขาก็ไม่เจ้าที่ก็ไม่ฟังค่ะ
ตัวแทนสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ พยายามเจรจาให้รัฐ เร่งรัดดำเนินการนำร่องธนาคารที่ดิน โฉนดชุมชน การเข้าถึงกองทุนยุติธรรม รวมถึงผลักดันนโยบายกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมผ่านกฎหมาย สี่ ฉบับ การเจรจากว่า ห้า ชั่วโมง สิ้นสุดลงด้วยการรับเรื่อง และจะประสานให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการภายใต้แนวนโยบายของรัฐบาล
ทุกภาคส่วนต้องต้องดำเนินภารกิจร่วมกันดังนั้นกลับมาถึงคำถามที่ท่านถามขึ้น สำนักนายกรัฐมนตรีจะทำอย่างไรก็โอ้โหมีหลายช่องทางมาก แต่จะประสานด้วยความรอบคอบ เราจะมีช่องทางทำของเราที่อาจจะไม่เป็นข่าวโครมคราม แต่ว่าจะ หวังผลที่จะให้เกิดความเรียบร้อยในท้ายที่สุดครับ
แม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่การได้เจรจากับตัวแทนรัฐบาลครั้งนี้ กลุ่มสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ ถือเป็นความสำเร็จอีกก้าว แต่ยังคงมีก้าวต่อไป ที่เตรียมเจรจากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือเป็นการกำหนดอนาคตของชาวบ้านที่อยู่ในที่ดินที่ระบุว่าเป็นของรัฐมากกว่า สิบ ล้านคน หรือ หนึ่งในหกของประเทศ ว่าจะถูกผลักดันใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น ตามแผนแม่บทป่าไม้หรือไม่ ทีมข่าวพลเมือง รายงาน